เดี๋ยวก่อน คุยกันก่อน พี่มันวิ่งตามผมแล้วมากระชากแขนผมไว้ คุยอะไรไม่คุย อยากกลับบ้าน งั้นตอบมา2คำถามแล้วกลับบ้านได้เลย ว่ามา ชื่ออะไร โอเว่น อยากกลับบ้าน มีแฟนยัง ถามแบบนี้จะจีบกูปะเนี่ย ตอบมาเร็วๆ เร่งกูอีก ยังโว้ย ผมตอบไปแล้วรีบเดินหนีไปโบกแท็กซี่เลยครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับนิยายเรื่อง เอาน้องรหัสมาทำเมีย EP ที่2 ตอน พี่รหัส ผมมู่ครับ เรียนวิศวะปี3 สูง 180 เซนติเมตร สูง ยาว ขาว ดี ดูดีทุกมุมมอง ก็ผมนี่แหละ <laughs> วันรับน้องมีแค่2วันเองครับ ผ่านไปแล้ววันหนึ่ง เหลืออีกวันครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ผมว่าจะไปส่งไอ้น้องโอเว่น แต่ดูเหมือนน้องมันจะรังเกียจผมนะครับ แม่ง เดินหนีผมตลอดเลย จะไม่เดินหนีได้ยังไง ก็ผมเล่นแกล้งน้องมันทั้งวันเลยครับ ผมว่าน้องมันน่ารักดี น่าแกล้งด้วย หลังจากที่ผมเข้าไปทักน้องมัน ผมก็เดินกลับมาที่กลุ่มเพื่อนผม ไง มึงจีบน้องมันยัง ไอ้มาร์คที่นั่งอยู่ทักผมขึ้น จีบอะไรของมึง ไม่มี เสียงสูงครับ มึงอย่ามา คนอย่างมึงกูดูออก รู้ทันอีก กูเป็นเพื่อนมึงมากี่ปีไอ้หมู ทำไมกูจะไม่รู้ มึงไปอ่อยมันใช่ไหมไอ้พาร์ท เสียงไอ้เฟียกับไอ้พาร์ทดังอีกทางหนึ่ง ทำให้ผมกับไอ้มาร์คหันไปมอง อ่อย อะไร ก็มันมาขอเบอร์กูเอง พาร์ทตอบ จริงเหรอ เออ หรือมึงไม่เชื่อกู ไอ้พาร์ทเริ่มโกรธแล้วครับ ขอโทษ ไม่เอาแล้วไม่ทะเลาะกันนะ ดีกันดีกัน ไอ้เฟียพูดพร้อมกับเข้าไปกอดไอ้พาร์ทอย่างอ้อนๆ เออ มึงว่าแต่เรื่องน้องรหัสล่ะ ของกูได้ใครวะ ผมถามขึ้น ของมึงเหรอ ไอ้น้องที่มึงแกล้งมันอะ เยส ไอ้เฟียตอบ มึง ไปกินเหล้ากัน เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เออ ก็ดีว่ะ ไม่ได้กิน2 วันแล้ว ไอ้มาร์คว่า ค่ะ สำหรับ EP ที่2นะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาววายตัวเล็กๆนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ